สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้ค่ะ พบกับโบแล้วก็ใกล้กับเทศกาลวาเลนไทน์อีกแล้ว ใครที่กำลังมองหาเมนูขนมที่ทำง่ายๆค่ะ ที่บ้านมีอุปกรณ์ไม่เยอะไม่มีเตาอบก็สามารถทำเมนูนี้ได้ค่ะ และเมนูวันนี้ก็มีชื่อว่า Strawberry Cornflakes Pie ค่ะ เป็นชั้นพายของคอร์นเฟลกกรอบๆค่ะ เข้ากันได้ดีกับชั้นครีมชีสแล้วก็สตรอเบอรี่สดๆค่ะสำหรับใครที่อยากลงมือทำแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนู Strawberry Cornflakes Pie กันเลยค่ะโบจะแบ่งส่วนผสมออกเป็นสองส่วนนะคะ เรามาดูส่วนแรกกันเลยค่ะ เริ่มที่คอร์นเฟลกค่ะ ตัวต่อไปเป็นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ โบสับหยาบนะคะ แล้วก็เป็นเนยเค็ม และ white chocolate ค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปละลาย เราไปดูส่วนผสมส่วนที่สองกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมส่วนที่สองกันเลยค่ะ เป็นส่วนของ White Chocolate Cream Cheese นั่นเอง เริ่มต้นที่สตรอเบอรี่สดค่ะ ครีมชีส วิปปิ้งครีม น้ำมะนาว และ white chocolate ค่ะ หั่นให้เล็กๆแบบนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้ส่วนผสมของเราครบแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ เราจะเอาคอร์นเฟลกค่ะ ใส่หมดเลย ผสมกับตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราสับหยาบเอาไว้ค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลย อันนี้ค่ะ แล้วก็เอาเนยค่ะ ไปละลายในไมโครเวฟ แล้วก็ white chocolate ค่ะ ไปละลายในไมโครเวฟเหมือนกัน แล้วก็ใส่เนยลงไปเลย แล้วก็คลุกค่ะ ให้ทั่ว นี่ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เอา white chocolate ที่ละลายไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช่อันนี้ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ก็เอาพิมพ์ค่ะ พิมพ์คัพเค้กที่เราเตรียมเอาไว้ ไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่บัง พิมพ์คัพเค้กค่ะ แล้วก็เอาถ้วยค่ะ ถ้วย ถ้าเป็นถ้วยจีบแบบนี้มันจะต้องมีพิมพ์ใส่ค่ะ และเกิดว่าใครมีเป็นถ้วยคัพเค้กที่ไม่ใช่เป็นถ้วยจีบแบบนี้ที่เป็นทรงอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใส่ถาดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาคอร์นเฟลกค่ะ มาใส่ลงไปในนี้เลย มา เอาช้อน แล้วกันค่ะ ก็ตักใส่ลงไปเลยค่ะ เอาให้เกือบเกือบเต็มค่ะ เต็มเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย ปึ๊บ อาจจะทำให้มันแบบราบๆลงไปนิดหนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวโบจะใส่ให้ครบเลยทั้ง สิบสอง ถ้วย แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ สิบ นาทีเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ แล้วระหว่างที่เรารอคอร์นเฟกอยู่ในตู้เย็น สิบ นาทีนะคะ เราก็มาทำขั้นตอนต่อมาเลยค่ะ ก็เอาตัวครีมชีสค่ะ ครีมชีสเนี่ยเราเอาออกมาจากตู้เย็น แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้อ่อนตัวนะคะ อย่าตีตอนที่มันแข็งๆ เพราะมันจะตียากมากเลย ถ้าอ่อนตัวก็จะตีง่ายแบบนี้ เราจะตีจนครีมชีสเนี่ยดูเหมือนเป็นเนื้อครีมเลยค่ะ เกาะตะกร้อแบบนี้อยู่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเติมส่วนผสมต่อไปก็คือวิปปิ้งครีมค่ะ เขาก็จะเหลวขึ้นแล้ว แล้วก็ค่อยๆตีค่ะ อุ๊ย ปึ๊บ อ่า มันก็จะเริ่มออกมาจากตะกร้อค่ะ เราก็ใช้ไม้พายค่ะ ช่วยปาดนิดนึง ปาดส่วนผสม ปึ๊บ ค่ะ แล้วก็ตีต่อ อ่า พอดูเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวไวท์ช็อกโกแลตที่เราละลายเอาไว้ค่ะ ใส่ไมโครเวฟค่ะ ครั้งละประมาณ ยี่สิบ วินาที เพื่อให้มันค่อยๆละลายนะคะ อย่าใส่แบบทีเดียวหนึ่งนาที เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ ปึ๊บ ใช้ไม้พายช่วยปาด แล้วก็ตีส่วนผสมต่อค่ะให้เข้ากัน เราก็จะได้ความหวานค่ะจากไวท์ช็อกโกแลตแล้ว เราไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วค่ะขั้นตอนนี้ แล้วก็เราก็จะเริ่มใส่น้ำมะนาวค่ะ ใส่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ น้ำมะนาวสดๆเลยก็จะหอมๆ ปรุงรสให้มีทั้งรสชาติของหวานแล้วก็เปรี้ยวค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใครอยากใส่สีชมพูหรือสีแดงหรือสีให้มีสีสันนิดนึงก็สามารถใส่ได้ค่ะ แต่วันนี้โบไม่ใส่แล้ว ให้เป็นสีครีมครีมแบบนี้ เพราะเดี๋ยวเรามีสตรอเบอรี่สีแดงๆค่ะ โอเคค่ะ พอตีเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะไปเตรียมใส่ถุงบีบเอาไว้ แล้วก็ไปเช็คค่ะ ดูว่าในคอร์นเฟลกในตู้เย็นใช้ได้หรือยังค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้คอร์นเฟลกของเราก็แข็งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาจากตู้เย็นเลย เป็นก็จะแข็งตัวแบบนี้ ก็จะเกาะกัน มันหลุดไม่เป็นไร นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา เตรียมครีมชีส เมื่อกี้เราตีกันเรียบร้อยแล้ว ใส่ถุงบีบเตรียมไว้ เหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ เราจะหั่นสตรอเบอรี่ หั่นขั้วทิ้งก่อน ล้างให้สะอาดนะคะ สตรอเบอรี่ หั่นปุ๊บ เตรียมไว้ให้พอดีเลย ปึ๊บ เอก็ได้สตรอเบอรี่แหละ เก็บอันนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดจานกันเลยค่ะ เร็วไหมง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็หาจานมาอันนึงค่ะ แล้วก็หยิบคอร์นเฟลกมาชิ้นหนึ่ง จะเอาอันนี้ออกก็ได้ค่ะ โชว์ ให้เห็นคอร์นเฟลกแบบนี้ ปึ๊บ อีกอันนึง ปึ๊บ แกะนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเสิร์ฟทั้งถ้วยก็ได้นะคะ นี่อยากให้เห็นคอร์นเฟลกอันนี้มะม่วงเยอะเลย รับรองถูกใจคนชอบแบบถั่วๆค่ะ แล้วก็เราจะมาบีบครีมค่ะ วันนี้โบใช้หัวบีบค่ะ ที่เป็น ทู ดี ค่ะ หรือ สอง ดี นั่นเองค่ะ มา ก็มาบีบใส่ด้านบนเลย แบบนี้ ชุบ แล้วก็อันนี้ ขยับก่อน ปึ๊บ ใครอยากบีบแบบไหนก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ อยากบีบแบบเป็นทรงเหมือนคัพเค้กขึ้นมาเลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วโบก็จะ ใช้สตรอเบอรี่ หนึ่งลูกเลย นี่ ชิ้นหนึ่ง ก็ชิ้น ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ใครอยากใช้ผลไม้แบบอื่นหรือว่าอยากจะตกแต่งแบบอื่นตามไอเดียได้เลยค่ะ รับรองว่าทำง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรยุ่งยากค่ะ แล้วก็มีวัตถุดิบไม่เยอะหาซื้อง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากลองทำเมนูนี้นะคะ Strawberry Cornflakes Pie ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูสูตรอัตราส่วนผสมหรือวิธีทำได้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวโบจะลองเอาไปให้เพื่อนชิมดูก่อนนะว่าถ้าอร่อยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้คนที่เรารักค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนก็ได้ค่ะ และสำหรับวันนี้โบต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย